โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินหมูกะทะมันฝนตกพี่น้องสบายดีพี่น้องพุทธาเป็นธรรมดาพุทธาพูดแปรเขารีบาทนี่เออพุทธาพุทธาเป็นธรรมดาพี่น้องพุทธาคือเจไผเจมันพี่น้องเลย
ทายเนี่ยทายเนี่ย ทายลงเฟซให้แน่
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
มาช่วงเพิ่มต้องเอา
นี่พี่น้องฝนตกแห้งพี่น้องเลย
คนน่ะทั้งหมดกับวงหมูกระทะว่าไง
บ่แม่นธรรมดาพี่น้องผู้ใดผู้ใดเจนึงพี่น้องอันนั้นเล่นหนีพี่น้องเล่นหนีอันนั้นกินบ่ได้อันนั้น
เอ้ยแล้วยังพวกมากินบ่เฮายังมากินสิเด้
ตกแห้งหลาย อากอยโอ้จะใส่เสื้อขาวแต่ว่าฝนตกตกบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลยลีตกเบิดมือเบิดคืนนี่
โอ้ย
อ่าเห็นบ่ล่ะโอ้พี่น้องยกหมอแล้วพี่น้องวันนี้ยกหมอไปแล้ววันนี้อืมพี่น้องความแซ่บความนัวพี่น้องไม่ธรรมดา
พี่น้องใช่กินนั่งบ้านกับเปียคือเก่า
กินเบทาโก
ทั้งบ้านกับเปียหน้าบ้านกับเปีย
คนรางวัลคนเดียววะ
อืมจะหน่อยจะหน่อยอืม
เปียคือกัน
แซ่บคักบ่บัดจะได้ป่ะพี่น้อง
มันล่มจ้า
เอ เหลือดิ
แซ่บคักพี่น้องนะใกล้กินกำลังสิอิ่มพี่น้องเอ้ยฝนตกพอดีเลยนี่แหละเอิ้นว่าเทวดาเข้า
มาจะกันไงเอากินกินกิน
อยู่ดีไม่แห้ง
อืม
โอ้
พี่น้อง
จากแม่
บาดนั้นคักพี่น้องมันแซ่บคักพี่น้องกินบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองพี่น้องเอ้ยกินเอากินเอากลางร่มกินอย่างเดียว
มันนอนมันนอนนะ
นะ พี่น้องพูดนะ
ห่วยเด้
ฝนตกคักพี่น้องบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่างนี้แล้ววะ
นอนพักอยู่ เป็นไงบ่ต้องย้ายดอก
มันง่ายกู
ย้ายไปเฮ็ดเนี่ยนะตกคักพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะแล้วเบิ่งอีเจ็กตอนนี่คนไหลแล้วล่ะ
กิน
ห่วยเลยเอออกมาห่วยแล้ว
เศร้าแล้ว
เจ้าเดียว
ฝนตกวันแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ดำนาดิ
บรรยากาศดีพี่น้อง
มันเย็น
นะ
โอ้น่าเดชจากลำละโอ้
ในหอพัก
ลาเมื่อก่อนเด้ออีวีเห็นยังว่าหัวอ้าบ่ได้ใช่ไหมอ้า
อะไรของแห้งนะนี่แน่อยากได้ซื้อเสื้อในตัวใหญ่สองโตอยู่นะ
แบบ
มือกันเจี้ยชาไก่ลอยเก้าหกร้อย
แบบแบบพ่อใส่ห้าร้อยเอาหกร้อย
โอ้ยกูอยากตบมึงไอ้นี้กูพันแขวกับมึงกดตัด
ฝนตกพี่น้องตกมาตกมาพี่น้องตกมา
โอ้นี่ออกมาเสียบ่ได้ก็ให้เอ้ยจะขาดจะได้วะ
ฮะ เย้
ซาเขามา
มาชาร์จเอ้า
มึงตีพี่น้องความแสบความนัวเปียกจะได้สิกินพี่น้องเลยแต่คนเฮาเขาว่าใหญ่ย้อนกินพี่น้อง
อยู่บ่กินบ่ได้มาจากไหน
อืมพูดนะ
นี่ถึงลูก
มาไล่ไล่สดบ่
อืมไอ้สดพี่น้องพอได้จะเบิ่งใน YouTube ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ บัวไลเอ็มบี บัวไลพุ้มพวงพากินพี่น้องเบิ่งโลดพี่น้องใน YouTube พี่น้องเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยพนักงานจ้องคักเลยโอ้ยเป็นธรรมดานะได้แซ่บคัก
หอนก็หอนนะมัน
<laughs> ฮ้อนก็บ่ฮ้อนพี่น้อง
ฝนตกกันยังหอนอยู่
ฝนตกก็ยังกางจ้องจักสิเป็นมันหนาวจักสิเป็นหยัง <laughs> มื้อมื้อหนึงกางจ้อง
แลโจ้
ให้พี่น้องบ้านนั้นนั่งอยู่แก่แล้วบัดนี้จักสิคิดจักพี่น้องจักสิว่าเฮ็ดจังได๋กูสิได้กินหมูกะทะแล้วเปียกเลย
ให้มันสิไม่หมออะไรแม่งหมอน่ะ
เอออ่ะย่างเข้าไปอืม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตกแห้งพี่น้องพุ่นนะกำลังตกแห้งพี่น้องพุ่นนะโอ้ยน่าจะ
ตัว นี่
หน้าตาดีพี่น้อง
คนใดตูด
ที่ปอด ไปแน่ไปเบิ่งเบิ่งสวนผักพี่น้องพุ่นน่ะฝนตกผักมันก็สิงาม
ตกผ่าบ่ได้แต่ว่าตกอยู่เลยนะตกผ่าบ่ได้บ่ได้แม่นของน้องบ่ทันเลย
ผักงามๆ
ได้เลย เป็นยังอ่ะที่เท่าไหร่
ฝนตกรินริน
โอ้ยเลื่อนเลย
ได้พี่น้องเอ้ย
เท้าอะไร
ผักกะลีพี่น้องฝนตก
ว่างเลย
ครับโอ้ตกแห้งเลยหาจับกบจับเขียดเด้เออกระซ้ำล่างเลยจอกจิกบ่ต้องล่างล่างเลยจอกนะบ่ต้องไปล้างในห้องดอกน้ำเทวดามาแล้วฮะเนี่ยพี่น้องเลยเทวดามากินพี่น้องทายเบิ่งพุ่นนะนี่บางน้ำคักพี่น้องพุ่นนะขนาดฝนตกกระแทกมันยังกินน้ำมันนะพี่น้อง
จ้านตอนนั้นบ่ได้เตรียมมาผ่อนใส่กันเรียงเลยตอกเกลือมัน
น้ำแดง
เออ
เดี๋ยวย่อเข้าไปบัดเดียวมันอ่ะก่อนเขาก็
บรรยากาศพี่น้อง
กินล้างนี่มันอะไรบ้านพาล้างสวย
ฟ้ามืดครึ้ม เออ
เรียนกินนางโอ้ยค่ะ
โอ้ยนี่มันอยู่กับมันผ่าตัวมันนี่
เออมันนี่มันพาล้าง
มันบ่บ่ต้องเครื่องขึ้นได้นี่
มันพาล้าง มันพาล้างถ้วยได้มันนี่มันพาเขาไม่ได้เปิดไป
แม่นนะนี่
มันพาล้างถ้วยเรียงเอา
คือคืออยู่
ต้นไม้เขียวพี่น้องเลย
ว่าแล้วว่าเรียงล้างถ้วยเรียงละวันนี้มันพา
กูสร้างเป็นของเก่าได้เลย
ฟ้าห้องเหรอ
เขาไฟอันนี้เขา
บัว ว่าเอียง
ไฟสีตัวเขาอันนี้คือ
ฝนตก
ที่อันนั้นขึ้นไปบน
ต้นหวานพี่น้อง ต้นหวานคอยพี่น้องโอ้ย
ว่ามันก็ยังกินไหนได้
มันยากนะ
ก็มาอีกอ่ะ
ตรงแล้วสิไม่เดียว
นี่กินแต่วันอาทิตย์หุ่นส่วนกูอยู่นี่มาพี่แหวนถ้ามากินหมูกะทะ
ลมพาเอียง
ถ้าเดียวมาตายต้องขึ้นใหม่เลยเนาะ
ตายได้นี่พี่น้อง
เดี๋ยวจะบอก
ต้น
จะบอกไปเอาดินมาใส่มันอีกให้ให้มันหนุ่ม
ดอกไม้ครับพี่น้อง อยู่ไสดินมัน
บ่มีอยู่ไส
เด้ดินอยู่มันหลายๆนี่
ดินดำบ่
เออดินละ
บ่เออเออเดี๋ยวก่อนมือก่อน
โอ้เอามาแล้วนะ เดี๋ยวมาถม
เอามามามาเทหน้าห้องกัน
ที่ทำพวกหมอแล้ว
สิมาเทใส่อยู่นี่สิมาปลูกผักกันพี่น้องมือนี่พี่น้อง
นี่ดิ
ก็ห้ามอยู่บ่แม่
เอามาเพียงไอ้ที่ผมดิ
กูก็บอกอยู่ว่าคันมีดินลำกูจะเอาดิน
เบิ่งนี่
นี่นะพี่น้องไว้น้ำเต็มมาเลยนี่
มาใส่สิปลูกผัก
ดินบักหลายๆนี่ไปเอาดิต้องกอง
ดินสองโหลด
แต่สิไปเอามาดินดำมันบ่
อืม
จะดินมาใส่สิหาทำ
เอาทมอันนั้นจะอันนั้นจะได้ทมบาน
เขาเลือกเอาแล้วมาทานไหนคนจะหอ
อืม
เอาไปทาง
แล้วเขาก็มาให้สี่อย่างเขา
เอาเนี่ยเอาผักกาด เอาโบกบ่ได้กระทานแต่ละหองเลย
เดี๋ยวถามว่าเอามาปลูกดอกต้นไม้เท่าไหร่นะ
มีตัวเองของเขาบ่มีหยังกูก็อยากเขาบ่ปลูกนะ
เออก็ได้บ่ทาน
เพราะตะกี้มันบ่มีดิน
ทานบ่แม่ อืมทานแต่หนาหอง
ได้เห็นเห็นไอ้เอาดินมาใส่อย่างนั้นหนึ่งสกู
ตามเอา ผักกาดผักโบกผักชีตัว ทานรับเลย
ทำแต่มือนั้นพูดมือชื่อ เฮ็ดงานอยู่สองมือเลย เขาเจ็ดสิบแปด
เออกูบ่ได้ดินไปหามาใส่อยู่หั่นบ่ได้ไปกับคนมาใส่บ่ได้ปลูกผักเจ็ดสิ
เขาจะเดินเขาแรก ตอนแรกตอนกระบังดูดอาบน้ำใช้ตัวมาเห็นแล้วหล่อทาง
อืม ต้นไม้ แซ่บบ่ก้อยหลังบ้านนะ มืดตื้อพี่น้องเลย
เย็นนอนสองมือโต
ปรอกปอกปอกปอกแปก
เอา พยายามก็แปลกขึ้นก็มา
สัญญา
โอ้
ไปใช่เลย
มันแกออกเก่าติ
นี่พี่น้องนี่คนนี้ก็กินพี่น้องคนเดียวนี่ แซ่บหลายนี่พี่น้อง
โอ้ย
แซ่บบ่เฉย นี่พี่น้องคนงาม
แย่อีกละ
เบิ่งพี่น้องเรากินหมูกระทะ
ว่าตายตายคนเดียวโอ้ยไปเถอะ
นี่นะพี่น้องโอ้แซ่บคักเลยบัด แซ่บแซ่บ โอ้ยคุณนะธรรมดากินคนเดียวพี่น้อง
อีกมันน้อยเดียว
เอายา ไปไปพวกเราพี่น้องมานี่
ไม่เราไม่เห็นยาง
ทีมงานครับพี่น้อง
นี่
ฝนซอตกแล้วไปจะได้บัดนี้
โอ้ย เฮ็ดมาเฮ็ดมาอันนี้มาจะรถเขา
อยู่ในห้องพี่น้องเลยอ่ะฝนซอตกเลย
มาบ่พอ มันจะกวางแน่
ไปจะได้บัด
ให้รถเขาจอดแต่สำนักกับพ่อ
ยังย่างกันเดี๋ยวบ่ทันได้เศร้าย่างบ่ไป
มาสอน
ตัวอย่างแค่บ่ทันเบิด
ปัดเท่า
ย่างแล้วแล้วนะเนี่ย จะกินเบยหรอก
อันนี้เด้คนคนอันนี้ เพราะ
ขยายครับพี่น้องมื่นโอ้มือสิเปิดเพลงมือนี่
โอ้ยพูดหลายหน่อยเลยเนาะ ของทำขางโอ้
มือสิร้องเปิดจักบาทมือนี่
โอ้ยของคนใช้มือขึ้นนี่นะ มันยากได้รวมมาได้
มือสิลองเปิดเรื่องมือนี่ โต๊ดโต๊ดพี่น้องเอ้ย
เจอของเราออกแล้วเกิดเหยียบกาดเกินเบิด
บ่เจ้า บ่เจ้าเจ้าเขาเขาเขามาจะมุ่งเถอะ
ไม่นะเนี่ย
บ่บ่ได้ออกไปคือกัน ขับด้วย